สวัสดีครับ พบกับรายการคิสแอนด์วิโปรเกมเมอร์ทีวีวันนี้จะมาสอนสร้าง ประตูลับครับ แบบเซเว่นครับ แบบนี้ครับ ไปดูนะครับเป็นยังไง นี่แบบนี้ครับ นี่เป็นยังไงครับ เป็นยังไงฮะ ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูวิธีการสร้างเลยครับ ไปเลย ตรงนี้ก็กันวัตถุดิบใช้ครับ นี่มีทั้งหมดเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ท่านจะสร้างตามครับ เอามาเลยครับ นี่อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ ก่อนอื่นครับ วางลูกสูบ และ นี่ปุ๊บกระจก หลังจากนั้น เลื่อนผลักมามันก็จบนี้ใช่ไหมครับ อีกอันนึงก็ต้องอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้อันตรงนี้ครับ โอเค ปุ๊บโอเค ขุดตรงนี้ครับ ขุดครับ วางบล็อกตรงนี้ วางนี่นี่ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับเหมือนด้านนู้นครับ วางปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค วางไปนี่นี่ โอเค ขุดครับ ขอโทษนะ จะขัดไปนะดูไปเฮ้ย เอ้ยไม่จำเป็นต้องขุดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววางกลับไปหนึ่ง ผมลากหินนี่มาครับ ลาก ตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ลากปึ๊บ จากนั้นปิดครับ ปิดหมดเลยครับ หมดแล้ว เดี๋ยวปิด โอเค เอาวางแป้นเหยียบ ตรงนี้ นี่ หลายคนว่าเฮ้ยเราวิธี เราจะเดินกลับตั้งไงเหรอทุบกระจกเหรอไม่ใช่ครับ ขุดไปครับปึ๊บ ขุดไปกดตรงนี้ จะเจอวงจรครับ ท่านลากมาตรงนี้ แล้ววาง หินทรายปึ๊บหรือว่าอะไรแบบบล็อกละ นะแค่นี้ก็ได้นะ นี่ ยังรูแล้วก็จากนั้นท่านก็ตกแต่งอะไรก็ได้ตามสบาย ฮะ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปการสร้างแบบสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ๊ย fuck